แกเป็นนักเรียนทุนใช่ปะแกต้องใช้เงินคนอื่น มาออกเงินค่าเรียนให้แก
แกจะจ้างให้เรา ให้แกลอกข้อสอบเนี่ยนะ
คือกูโง่เว้ย แต่กูจ่ายได้
สวัสดีชาว Deduck ผู้รักการดูหนังทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Bad Genius นับเป็นซีรีย์ไทยไม่กี่เรื่องนะครับ ที่ต่อยอดมาจากภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาสุดน่าสนใจ จนกลายมาเป็นทีวีซีรีส์อย่างเรื่อง Bad Genius หรือฉลาดเกมโกง ผลงานจากบ้านเราที่ได้รับผลการตอบรับในแง่บวกทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ กวาดรางวัลไปหลากหลายเวที กับตัวพล็อตเรื่องที่นำเอาปัญหาของระบบการศึกษามาใส่การโจรกรรม ปล้น และก็ขโมยนะครับ จึงกลายมาเป็นการโกงข้อสอบให้ได้เห็นในหลากหลายมุม และสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของระบบการศึกษาได้อย่างน่าสนใจ ใครนะครับที่เคยตั้งคำถามเรื่องของการศึกษา ผมเชื่อว่าต้องมีหนึ่งคำถามในนั้นนะครับ ที่จะต้องอยู่ในฉลาดเกมโกงฉบับภาพยนตร์อย่างแน่นอน
โรงเรียนหาเงินจากพวกเราได้ แล้วทำไมเราจะหาเงินจากโรงเรียนบ้างไม่ได้
แต่ด้วยระยะเวลาเพียง 120 นาที จึงเป็นเรื่องยากนะครับที่ฉลาดเกมโกงฉบับภาพยนตร์ของผู้กำกับคุณบาสณัฐวุฒิจะสามารถเล่าเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจได้อีก ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละคร การแสดงอารมณ์และความรู้สึกที่ทำให้รู้สึกอินได้มากกว่านี้ ดังนั้นครั้งนี้นะครับจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เมื่อการนำเอา Bad Genius ฉบับภาพยนตร์นะครับ กลับมาทำเป็นฉบับทีวีซีรีส์ให้เราได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง แต่เรื่องราวในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ต้องไปติดตามกันนะครับ เราจะได้ดูกันแบบจุใจ 12 ตอนในบ้านเรานะครับจะฉายทางช่องวัน 31 ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:15 นหรือใครนะครับที่ดูไม่ทันก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ VTV ซึ่งจะหลังจากที่ออนแอร์ในช่องวัน 31 เรียบร้อยแล้ว ก็ขอพูดถึง 2 ตอนแรกที่ผ่านกันไปสักหน่อยนะครับ บอกก่อนเลยว่าผมนะครับจะพยายามไม่เปรียบเทียบกับฉบับภาพยนตร์ เพราะว่าด้วยวิธีการเล่าเรื่องที่มันแตกต่างกัน กลุ่มคนดูที่แตกต่างกันไป ดังนั้นนะครับ ฉลาดเกมโกง ฉบับนี้จำเป็นจะต้องจับกลุ่มแมสมากขึ้น เป็นกลุ่มคนที่ชอบดูละคร หรือว่าชอบอะไรที่มันมีกลิ่นอายของความรู้สึก เรื่องของความหลากอารมณ์มากขึ้นนะครับ อย่างที่พูดไปครับว่าฉลาดเกมโกงในครั้งนี้มีเวลาให้การเล่าเรื่องเนี่ยมันมากขึ้น จึงทำให้ผมนะครับได้รู้จักกับความคิดของแต่ละตัวละครมากขึ้น ซึ่ง 2 ตอนที่ผ่านมาก็บอกได้เลยว่าทำออกมาได้ระดับที่ดีสำหรับผมนะในมุมของการวางแผนเพื่อที่จะเตรียมตัวโกงข้อสอบกันนั้น ก็ทำออกมาได้อย่างสนุกชวนให้ติดตามนะครับเป็นมุมมองที่ผมรู้สึกว่ามันเปิดอะไรใหม่ๆนะเหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยเหมือนเขาก็มีล้อเลียนกันนิดนึงแหละว่าจะเอาวิธีของภาพยนตร์มาแต่ว่าสุดท้ายก็พลิกวิธีไปนะครับทำให้มันง่ายขึ้นมันเข้าถึงกลุ่มเด็กนักเรียนมากขึ้น ดังนั้นผมก็เลยอยากจะให้ระมัดระวังกันนิดนึงนะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่ดูแล้วอย่าทำตามล่ะ เพราะว่าคุณครูก็อาจจะดูอยู่ด้วย และในมุมที่เป็นความรู้สึกของตัวละครนะครับในครั้งนี้ก็สามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างดี แล้วก็ที่ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกอินไปด้วยนะ ก็คือฉากตัวแบงค์เนี่ยเริ่มรู้สึกกับลินมากกว่าเดิมทำให้มันแอบยิ้มก็ดูกุ๊กกิ๊กดูน่ารักดี
ลินลดาห้อง4/4ป่ะ
ใช่
เราแบงค์ธนพลวิริยากุล คนที่เธอมาแย่งทุเรียนฟรีด้วย
แต่ถ้าหากว่าเรามาพูดถึงเรื่องของปมแล้วก็ดราม่าที่เกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่ามันอาจจะเบาไปนิดนึงด้วยอาจจะเป็นเพราะว่ามันกำลังเริ่มต้นแล้วก็กำลังเริ่มผูกปมให้เราเห็นตัวผมเองนะครับก็จะขอไม่ตัดสินก่อนละกันว่าดราม่าในครั้งนี้จะไปไม่สุด แต่ว่าเรื่องของปมเนี่ยผมคิดว่าเขาผูกมาได้ดีแล้วนะเริ่มปูแต่ละตัวละครออกมาได้ดีแล้วโดยภาพรวมทำให้ผมรู้สึกประทับใจกับทั้ง2ตอน สุดท้ายเนี่ยมันจะมีเรื่องของข้อดีข้อเสียที่ผมรู้สึกว่าไอ้เนี่ยมันปนกันอยู่ ก็คือว่าข้อดีอ่ะมันจบสมบูรณ์ในแต่ละตอนเว้ย คือตอนที่1เฮ้ยมันก็เล่าเรื่องไปถึงจุดที่มันสรุปเป็นภาพรวมของตอนที่1ให้จบแล้ว แล้วตอนที่2มันก็ทำในลักษณะคล้ายๆกัน เลยทำให้มันอาจจะเป็นข้อดีสำหรับการจบแบบไม่ค้างคา แต่มันอาจจะเป็นข้อเสียนะสำหรับคนที่รู้สึกว่ามันยังไม่จำเป็นต้องดูต่อก็ได้นี่ ฉันยังไม่ได้รีบขนาดนั้น เดี๋ยวค่อยมาดูต่อใน VTV ทีหลังก็ได้ เหมือนผมอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้รีบนะ ผมก็รอดูใน VTV ดังนั้นก็อาจจะเป็นข้อเสียที่ในแต่ละตอนมันจบสมบูรณ์แบบนี้มันเลยทำให้คนดูที่ควรจะไปติดตามดูทางช่องวันเนี่ยมันควรจะเป็นแบบนั้นใช่ป่ะ ก็ลดน้อยลงต้องมารอดูกันนะครับว่าจะยังคงมาตรฐานเดิมเอาไว้ไหมว่าจบในตอนสำหรับใครที่ดูฉลาดเกมโกงหรือว่า Bad Genius แล้วนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ว่าคุณดูแล้วคุณรู้สึกอย่างไรกันบ้าง สุดท้ายนี้ผมฝากติดตาม Deduck Channel ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook กันด้วยนะครับ หนังไม่มีทางสมบูรณ์ หากปราศจากคนดู และพบกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ